สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลนะคะ มาดูใครกินข้าวอะไรในครัว
จะจะไว้จะแบ่งให้
หืม
มามามา
โอ้จะไปไหน
สวัสดีค่ะ กินอะไรกันคะ
กินผักเมเดย์โดยแม่ดา
กินผัก อ๋อ กินผักไม่ได้โดยแม่ดาไม่ได้มาให้เหรอ
หวา นหวาน
ฮะ
หวานเหมือนน้ำตาลเลยอ่ะ
อ๋อ มันมีด้วยเหรอ ผักหวานเหมือนน้ำตาล
นี่ผักเมเดย์
อร่อยไหมคะ
มีบุญ
เสือพาไปกินข้าว
คนไหน คนไหนทำของหวานแล้วไม่มีน้ำตาลอ่ะมาเอาผักไปใส่
แม่บุญถิน
หวานมาก
กับเสือพาไปเป็นอะไรกันนี่
เนี่ยเจ้ยนี่แหยม
ก็เป็น อืม
ฮะ
ก็จะแสดงหนังคู่
เจ้ยกับแยมไม่
เจ้ยกับ
กันแล้ว
เห็นคุณนัดกันหรือเปล่า
แหยม
ไม่ได้นัด
ทำไมคุณใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ก็
เป็นคู่ขวัญคู่หมาย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
มันหนาวก็เลยใส่
ใช่เหรอ นัดกันหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้หนาว
กินข้าวก็กินสองคนใส่เสื้อก็เหมือนกันเลย
<laughs> กินสามคนแม่ดา
ฮะ โอ้โห นัดกันสองคนก็เป็นเนาะ
โอ้ยอย่าไปอิจฉาเขา
ใจตรงกัน
เผื่อเขาไปเดทเนาะ
ใจตรงกัน
แล้วก็อิจฉาแหละเนาะ ดูซิใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะคะ
อ้าว
นี่นะคะ
มาไงมาจากไหนเนี่ย คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มีบุญของพี่เฟื่องไง
เขากินข้าวนะคะเนี่ย
เอาเหรอ
เขา
พี่เฟื่องจะเลี้ยงมีบุญ
ไหนกับข้าวมีอะไรมั่ง มี
มีผัก
มีปลาดุก มีผักลวกแม่ดา มีอะไรคะนี่
แม่ทินลวกบอกผัก
มีอะไรคะนี่
ไม่ดา
ค่อยนี่แล้วลวกนี่
ใครใครตำ อันนี้ใครตำปลาร้า
เดี๋ยวค่อยชิมดูก่อน
ซิมโลด
ไม่ดาลวก
ค่อยค่อย
มันหวานมากเลยอ่ะ
แล้วใครตำไอ้มะละกอ
ค่อยอยากให้อ่าแม่ถินลวก
ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนตำมา
อ๋อ
โอ้ยยังให้แม่ถินลวกก็แม่ถินไปลวกเลยแม่
หุง
หวานหวานผักเขา
ถิน
ฮะ
ลวกแล้วกินนี่
อืม หวานแท้นี่
แซ่บคือเก่านี่พอดี
อืม
อืม
เปื่อย
อร่อยมากเลย
อืมอร่อยผักนะมันอร่อยทุกวันนั่นแหละ
เขาแค่วไม่มีเขาก็เลยลวกให้มัน
อืม
<laughs> นิ่มๆ
เขาเขากล่าว่ากินแล้วกลืนเลยเหรอ
คนไม่มีแก้วต้องลวกให้มันนิ่มเด้อ
คนคนไม่มีแก้วลวกสุกไม่สุก
อืม
วันนี้อ่ะเท่านี้แหละเราก็กินแบบนี้แหละ
อืม เขานัดกันใส่เสื้อนะคะเอฟซี
ถ้าใครอยากกินแกงผักก็
นะคะ
อืม
นึ่งผักก็ตามไปเด้อค่อยจะผัดผักบุ้งอะไร
ไว้ไว้
ภาษา กินข้าวน้ำเขา
กินแล้ว
นางลง นางลง
สวัสดีค่ะแม่เพียน
ที่บังคับเขาพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ ไม่ได้นี่ก็ถามว่าภาษากินข้าวยัง
ว่า แม่เพียนมีอันนี้บอกคะ ที่ลวก
กินแล้วกินแล้ว
อ้าวที่นมหมดไปไหน
อ้าวคือได้กินขนม
แอน
หืม
โอ
มามา
้
อ้าว
หมดแล้วบอก
หมูเฮ้ย
มามาลูก
อ้าว
มาไปไหนมา
จะสั่งแถวไหนได้ จะสั่งแถวไหนได้บ้างคะเนี่ย
นี่นะคะนี่ คุณใส่เสื้อคือกันเด้เนี่ยนั่นก็อะไรก็ไม่รู้
คือน้องเมย์อยากได้อยากได้สี่ร้อยบาทนะ
ว่าว่าท่านเห็นเลยบ่เห็นไหมแม่ดาเห็นบ่
ค่ะ
สาวเจ้ย
มา
สาวเจ้ยกินข้าวนะคะนี่สาวเจ้ย
ค่ะ
สาวเจ้ยกลับมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกินข้าวกันนะคะนี่
อ๋อ
กับเสือพาไปก็มาแล้วนะคะนี่
ค่ะค่ะมากินส้มตำเดี๋ยว
นัดกันใส่สีเหลืองเลยสองคนนี่
ค่ะโทรถามแล้วกันได้ให้เอามาส่งให้เด้อสี่ร้อยบาทอยู่ที่แปลงผัก
นัดกันนะคะนี่สองคนนี่นัดกันไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่เพียร
กินข้าวพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย กินหุ้มโต๊ะ กินที่โคกหนองนามีภาษาด้วยนะคะนี่มีภาษามาด้วยนะวันนี้ภาษามากับป้าแตนเนาะ
โอ้โหร้อน เออร้อน
ลวกใหม่ๆเหมือนเนาะ
อืม
นี่นะคะ
ภาษากะเก็บ
กินแบบนี้ก็แซ่บแล้ว
ภาษากะเก็บไปพัดนะ
อันใด
ผักบุ้งผักปานเก็บ
อันนี้น่ะมันไม่หลบคนน่ะ
โอ้ย อ้าวเมื่อเราบอกบุญไม่บุญ
ไม่ย้ำขึ้นน้ำลายหน่อยจ้ะ
ไม่อยากเห็นแผ่นตัดวันนั้นที่ลุงถือมา
มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้
อืม
นี่นะคะ
บอกจักก็จะว่าเป็นมาบ้าเล่นเนาะ
ถามยังไงล่ะ
อาหารเช้าสองสาวนะคะกับหนึ่งหนุ่มนะคะ
ถามหากันไกลบ่
ไม่ไปอะไร
แผ่นตัดกระเบื้องนะที่ลุงถือวันนั้นน่ะ
เออ
เอาก็ยังหันเด
ไหน
อันตักกระเบื้องนะมันบอก
แผ่นแผ่น
แผ่น
อันใหม่ๆนะในกล่องนะ
บ่รู้แล้วแผ่นกระเบื้องบ่
แกบอกว่าวางไว้แถวนี้มีคนเก็บหรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะข้าวโคกหนองนานะคะกำลังแซ่บกันเด้อพี่น้องเลย
โอ้ย
ภาษา